โอ้สุดยอดจอดก่อนสุดยอดนั่นจอดโอ้ยจอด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  สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อมือนี้น้องเมย์จะพาท่านผู้ชมขี่รถแตกๆหรือว่าตอกๆเนาะห้องแตกๆก็ได้ห้องตอกๆก็ได้เนาะไปบริจาคเครื่องให้กับครอบครัวที่ว่า อ่าหากสูญเสียแม่เฒ่าไปเนาะเพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวเก้าคนเลยท่านผู้ชมแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพอพอเพิ่นได้หนีปะไปแล้วเนาะอ่ามื้อนี้จะไปมอบให้เด้อขอบอกขอบใจหลายกับผู้ใจบุญในครั้งนี้เนาะนี่ผู้ใจบุญเพิ่น ซื้อเครื่อง อาหารแห้งอย่างต่างๆของกินอ่ามันจะมีมีซีนได้แม่นบ่ น่ะจะมีซีนได้ไว้ให้เพิ่นได้เฮ็ดเฟอกินนะเพราะว่าเขาเคยซื้อเฟอไปให้เพิ่นกินเพิ่นว่าดีใจหลายแซ่บหลายบ่เคยกินบ่เคยได้กินเฟอเลยหั้นนะเขาก็เลยว่าเออซื้อแบบหมดทุกอย่างที่เพิ่นเคยจมว่ายากแล้วก็เครื่องของต่างๆข้าวปลาอาหารมีครบหมดเลยท่านผู้ชมไปเราเดินทางกันเลยมื้อนี้โอ้ รถตกๆอ้าวกินน้ำหรือกินน้ำมัน
แนะนำก่อน
เออมันกินไอ้อันกระส่วนเนาะ แต่ว่าเขาซื้อแอดสั่งมาให้บ่ถึกสามเบาลาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่อันกับรถจักรเอง
มอเตอร์ไซค์
เก็บไว้ใส่กับรถจักรก็ได้เนาะตอนนั้นน่ะ นี่ อ่ะ
ติดสตาร์ทเพื่อได้มัน
มาสตาร์ทท่านผู้ชมเบิ่ง
เราจะพาไปนาใกล้มีสิ่งแล้วพี่น้องเนาะ
เออไป เออขี่รถแตกๆทางเมฆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่าน้องเมฆกันรถหยัง
ตอกตอกก็ได้แตกแตกก็ได้
ตกตกแตกๆนะท่านผู้ชมเนาะ เออ เป็นน้องใหม่เย็นเนาะ ของงานเป็นใหม่
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
แห้งขนา ด เออ
ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการขี่รถต๊อกๆครั้งแรกเนาะที่ว่าขี่ดนปานนี้เนาะ น้องเมย์เคยขี่ยามน้อยนี่มันแบบว่า เคยแบบอยากลองขี่หรือว่ารอบรถก็จะเอาไปหั้นนะ แบบว่าทางมันมันเที่ยวบ่ได้ มันฝนตกหลายแล้วมันเป็นบวก ย่างออกเฮือนก็ยังบ่ได้แล้วก็เจ้าขี่รถตอกๆหรือว่าแตกๆนี่แหละเนาะ กาย <laughs> กายเฮือนไปน้องเมย์ก็ข้อขี่เดี๋ยวมันก็เจ้าแต่ว่าเฮามาบริจาคจังซี่นี่บ่เคยแบบว่า เออขี่มาไกลปานเนี้ยนะ แต่ว่าม่วนเด้อม่วนแล้วก็คึกคืนจังได๋บ่มันเต้นมันเต้นตลอดเวลานี่ <laughs> ม่วนดีเด้อ มื้อนี้บ่มีฝนเนาะ มีแดดแดดแฮงมื้อนี้ ฝนเริ่มเซาแล้วแต่ว่ามื้อวานนี้ตกอยู่วานนี้นะแต่ว่าหลายมื้อหลายมื้อที่ผ่านมาบ่ตกแต่มาตกมื้อวานนี้ แล้วก็มื้อนี้บ่ได้ตกเนาะ จะได้หมดฝนแล้วก็เข้าหนาวท่านผู้ชม เข้าหนาวแล้วก็โอ้ยยามสิหมดหนาวเนาะหมดหนาวมาฮ้อน ฮ้อนมาฝนฝนมาหนาว
มันมีเลขแบบมีสองจังหวะดิ
โอ้จังหวะมีคุ้มจังหวะมีคุ้มนะเฮ็ดซาซาบ่
มันจะว่าคอยเด้อ
โอ
ถ้าเนี่ย้เออเพื่อทะลุเข้าไปเด้อ
โอ้
เบรกได้รถ
บ่มีเบรกมา
แม่นรถบุ้ยเบรก
โอ้เราตกตกห้ากะฮูเลยเป็นรถที่บ่มีเบรกเด้อพูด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 ขาพูดหน้าพูดน่ะบ่ธรรมดา โอ้ เดี๋ยวบ่ล่ะก็จะกินรถเป็นแบบนี้ทุกคนบ่โอ้
พวกแบบเสียวๆโดด
<laughs> ฮอละเด้อฮอละเด้อท่านผู้ชมเอ้ย โอ้สุดยอดจอดก่อนสุดยอดนั่นจอดโอ้ยหยุดจอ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 ด
จอจอแล้วเสียว
โอ้
เสียวพี่น้อง
เออเกือบตามเพื่อนไม่เฒ่า
ไม่เท่ามายุดก่อน คักบ่
คือบ่ลนตัวนั้น
คักบ่เบาล่า
คัก
มักอยู่บ่
เออบาลาลองแอบบีบ
แม่น
ลองแอบประกอบเบิ้งเอาใส่ตัวนั้น บีบเขาตีตัวนั้น
ตรงนี้ดิ
โอ้บีบเขาแบบขึ้นลงมัน
โอ้
สบายดี
สบายดี
เอ้ผู้ใจบุญเพิ่นบอกให้เอา อ่าเครื่องมาหมอบให้เอื่อยเด้อช่วยเหลือเอื่อยเด้อ
โดย
สองสี่หกแปดคือมีแปดคนมื้อนี้ สอง
บ่อยู่ผู้หนึงผู้ใหญ่บ่อยู่
มันอ้วนมาอยู่ดิ
โอ
ยังแต่ผู้อ้วนเนี่ยบ่อยู่
้ ผู้อ้วนบ่อยู่ไปไสผู้อ้วน
อ๋อ
จะได้จะเพิ่นไปไสเด้
โอ้ไปหากินบ่จะได้เนาะ
อยู่ก็ต้อง
แม่
หาหน่อไม้หน่อตอกบ่จะได้เอื่อยบ่ได้ไปขายหน่อไม้อยู่ตลาดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้ออื่นนี่สิได้ไป
เออบ่ได้ไปนะ บ่ล่ะหามข้าวให้เอื้อยเพิ่นเลยบ่ล่ะ อ่าดีใจบ่มายาม
ดีใจแต่ว่าไม่อยาก
ใช่
ดีใจ
เออ
เพิ่นว่าเอ
โอ้ตอนใดโอ้สมากินขนมโคกเขานี่
อ เออ บอกขนมเลย กะ ไข่ปลากระป๋องค่ะผู้ชม
แม่นบ่นี่
ไข่ปลากระป๋อง
นี่ให้มากินเฟอ เอ
นี่เฟอแซ่บ๊ เฟอแซ่บมาอีกแล้ว
แถมแท ม
อืม
อันนี้เฟอร์แซบเส้นเฟอร์แซบอันนี้ ซีนเนอร์ซีนหมู
นี่ฉีนหมูท่านผู้ชมบ่ได้ต้มกินกับเฟอเนาะเอ๋ยเนาะ
อืม
อ่า
นั่งที่ดก
อ่ะ
นี่
นี่กะ เกลือเป็นนัว เกลือแป้งนัว โอ้ เกลือเป็นนัวท่านผู้ชม
โอ้
มา
นี่ขนมขนมนี่นี่ไปไปเอาทูทูนะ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 ลูกทูนะทูเออขอบใจ
ไปขนม พูดงามๆขอบใจงามๆ ขอบใจงามๆอ่า
อันนี้ปลาแดกซีอิ๊ว
อ่ะเอามาขอบใจงามๆขอบใจจังได
จะทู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  ใครโดดลงมา
อ่ามาใครขอบใจงามๆนี่
แจงทูแจงทู ตูนตูนมาล้มตูน
โอเค โอ้ยโอ้ยขอโทษเอาเอา
เบิ้งสิมีผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดผู้เอกเลยจะไปใส่นะ
โอ้ย
เอาล้มมาล้มเลยไว้ลูก
อันนั้นลูกไผ่เลย
ลองคอย
อ่ะอ่ะใครกินเด้อใครกินเลยใครกินเลยใครกินเลยเด้อ
ใครกินใครกิน ใครนี่นะกินอาหาร
มาครับ
ป้าน่ะใส่ป้า
นี่เป็นขนมเอาผู้ละอันเด้อเอาผู้ละอันเด้อใครมาซื้อยังกะเอาไปเลย
ไอ้แม่เรียกอ้าวเอ้ย
แกะกินเลยแกะกินเลยค่ะ
นมนมลูกไปว่าอันนม
อ่ะ
สามารถโดนเหมือนยินเสียงนอกกันนะยินหูนอก
เอา
นม
จับเอาผู้ละอันเด้อ
อันนมโอ้ยโอ้ย
อ้าวสองเลย
สองมือ
เกินเอาเกินเออใจ
โอ้ ย
ใจแน่ถูกใจแน่
ใจได้ลูก
เอาแม่เอาแม่ใครสิเอาเอาแม่
ไอ้แม่ใส่ดอก
เออเอาเลยเอาเลยเอาเล
ไอ้แม่ใส่ดิไอ้ใส่ดิแม่ไปเอา
ย เอาไว้ให้ร้านในตะทีมแดเนาะแบ่งปันกันเด้อแบ่งปันกันเอาเอาเลยจับเอาเลยไผมักสีใด
เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ ไม่เอา
มีรสสตรอเบอรี่มีบักนัดมีเคนตาลูปมีแอปเปิลบักเกียงเนาะอ่ะ
ไปไปเอา เบิ่งเอาให้อ่ะ
เอาบาลาเอาเออเสียบเด้อเสียบเด้อ
มาลาเอาสตรอเบอรี่ได้พี่น้องเด้อ
ฮะ สตรอเบอรี่
เบิ่ง
บาลามาสตรอเบอรี่ท่านผู้ชม
เอาดึงไป
เอาได้ครบแล้วบ่ได้ครบแล้วบ่
ป้าหน่อยติ ป้านะ
เอาเอา
ดียัง
ป้า
ดียังผู้หน่อยนี่
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวอันนั้นน่ะเบื้องนอกเทื่อเด้อมันสิซับซ้อนเขาในครอบครัวเฮาเพราะว่าเพิ่นเบิ่งตามครอบครัวเฮาเด้เอาครบแล้วบ่
นี่ นี่ผู้หน่อยนี่
ตัวน้อยๆเพราะตัวน้อยๆลูกแม่
เออ เอา เอาครบแล้วเนาะ อืมเอาเสื้อผ้าเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้
เสื้อผ้าเสื้อผ้าแบ่งกันแบ่งกันเอาเลือกเลยใช้มาตัวใดเอาเอาใส่ใส่ให้เพิ่นเบิ่งเด้อใส่ผู้ใจบุญเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นดีใจเพิ่นเบิ่งเนาะ
โอ้แมนยูแมนยูไม่ต้องนี่ผู้หญิงก็มาเนี่ยผู้หญิงอ้วนนั่นเนาะ
อืม
สิกปูนะ
ให้ใส่ตัวได้ได้ซุปซะเลย
ลุงแม่ลุงแม่
เออ
นี่
เอาไผมักตัวใดหนูเลยเด้อ
เอานุ่งมาใส่
เนาะ
เออซื้อกระปู
อืมกระปูให้ให้คนอ้วนบ่ล่ะ
จังหน่อยออกก่อนเด้อ
ใส่
เออเด้โตโตของผู้เสือกีฬาผู้ชายเอาให้ผู้นั้น เด้
ให้คำน้อย
มีผู้ชายคนหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อดูเอื้อยผู้ชายจักคนผู้หญิงจักคน
อ๋อ
ผู้เดียวยิ่งผู้ยิ่งหัน แปด
ผู้หญิงแปดผู้ชายคนเดียวท่านผู้ชมอืม ผู้นี้ปีหนึ่งเนาะ
แม่นในสองปี
ปี ปีหนึ่งจนฮอดสิบห้าปีบ่เอื้อย
แม่น
เพิ่นแม่นแล้วเพิ่นกินเพิ่นก็ว่าอยู่
เออ ปีหนึ่งจนฮอดสิบห้าปีเนาะ
เมื่อนาสีเขียวนะ
แซ่บแฮง
มีผู้ตุ๋ยคนหนึ่ง
นาสีเขียว
ออกไปหาหน่อไม้ท่านผู้ชม
มีแต่สีเขียว
เออเพิ่นมักหยาดกันสีเขียว
อืม
อืม
เอาไผมักตัวใดก็ใส่เลยใส่เพิ่นเบิ่งเนาะ
มันละมาลาตลาดมาลาตลาดสีเขียวมาเด้อมาลานี่
กินยังลูก
ใส่ใส่ครบเบิดทุกคนอ่ะบ่
โอ้กิน จบแดงยังจะซื้อหวานคอยกัน
อ้าว
นางสะอ้วนผู้หนึ่งนางอ้วนผู้
อืมก็
เด้ผู้นั้นเด้ผู้สองคนหั่นนี่
หนึ่ง
<laughs> นุ่งเอา
ใส่ให้เด้ใส่ให้เด้มักตัวใดให้เพิ่นเอา
นุ่งนุ่ง อันไม่ใช่ละ
เลือกเลยตัวเลือกก็ให้ผู้อื่นเพิ่นเลือก
แล้ว
ใส่แม่ใส่เพิ่นเบิ่งแด่
นุ่งไหมลูก
ลงด้วยลงด้วยลงด้วย
นุ่งไว้ไว้
นู่นไง แจ๊บ
โอ้หอยตัวนี้
นี่เนาะผู้เสือสีเขียวผู้ผา
ลืมทาย
หอย
ผู้ผู้ที่สองเด้
น้องพุดผ้าสีเขียว
นั่งดอกหญ้าเออนั่งดอกหญ้านั่งบิว
ใส่นางบิว
ยกมือขึ้นโอเค
เสียบัว
นั่งนิว เนี่ยยุ่ง
เสือบัวนางบิวแล้วก็ผู้ที่สามเด้
บิวนิว
ผู้ที่สามนางหยัง
นั่งนิวเนาะนั่งนิวตัว
นั่งนิว
นางนิวผู้ที่สามผู้ที่สี่
ดอกยา
ดอกหญ้า
ผู้ที่สี่ดอกหญ้าอยากเขาโรงเรียนสี่คนเด้อมีแต่ผู้หญิงเนาะ
แม่น
ผู้ชายบ่อยากเขาเนาะ
ใช่หนึ่ง
ผู้ชายอยากเขาอยู่บ่ชื่อหยัง
เขานั่นน่ะหอยตัว
ชื่อฮ้อยผู้ที่เป็นหาคนบ่
สีหน้าหอย
แม่น
ผู้ที่เป็นหาคนเด้อท่านผู้ชมเด้ออยากเขาโรงเรียนเนาะ อืม
อืมกูจักจัก
เอื้อยก็ปัจจุบันเพิ่นก็บ่ได้เข้าโรงเรียน
ขึ้นนะ
ความยากจนนี่แหละเนาะเอื้อยเนาะบ่ได้ส่งเสริมเพิ่น
แม่น บ่ได้เขาจะควรเด้อ
อาชีพเอื้อยก็หาของป่าไปขายท่านผู้ชมขายอยู่ตลาด
หนูก็สิเมียหนูก็สิเมียหนูก็สิเมียหันหนูก็สิเมียหัน
กินกินกิน
ได้เงินก็พอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
แม่ตัวเล็ก
อืม
น่ะ
ก็บ่ได้เห็นพ่อเพิ่นจักเทื่อก็บ่ต้องแปลกท่านผู้ชมเพราะว่า
มึง
บ่มีพอ
พ่อเพิ่นบ่มีพ่อเนาะ
แม่น
พ่อไปไสน่ะบ่ท่านผู้ชมบางคนบ่ทันรู้เอื้อยเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
พอป้ากันตะลุนแล้ว
โอ้ป้ากันจะโดนแล้วเนาะ
เขาเป็นสาว
เออ ยืนยันอีกละพ่อไปนำผู้สาวเพิ่นว่าคิดฮอดพ่ออยู่บ่ล่ะ
ยืนยัน โฆษณาต้องเข้าแล้ว
พ่อ
บ่ได้มายามจักเทื่อเนาะพ่อก็ได้เนาะ
โดย
เออข่าวโคตรท่านผู้ชม เยอะแยะเลยเดี๋ยวใหญ่นี่ก็สำบายแล้วเอื้อยบัดนี้เนาะ
ผลกินอ่ะกินกินหนูกิน
เดี๋ยวใหญ่ก็สำบายแหละอืม เขานี่สอบนึงเอื้อยได้กินได้จักบ้านนี่
บ้านน่ะสาวะนี่แหละ
ประมาณเช้าวันเนาะ มายามนี่ก็ดีใจอยู่บ่ล่ะ
ดีใจเนาะ
ดีใจแล้วเน
อยาก
เอาไว้เนาะ
าะเอื้อยว่า
มาหน่อยมามาจะดี
เอื้อยเอื้อยชื่อหยังบางทีท่านผู้ชมบางคนเพิ่นบ่ทันรู้เอื้อยชื่อหยัง
คือไข่แก้ว
ชื่อเอื้อยแก้วเนาะอืมลูกเอื้อยแก้วผู้ที่หนึ่งจนฮอดผู้ที่เก้านี่ชื่อหยังแดบอกเพิ่นแด
นางมูตา นางสุธาสปูน่า
โดย
นางนิว
โดย
สาวหอย
โดย
สลกหยา
โดย
สลิวน้อย แล้วเจ้า
โดย
น้ำตาลแล้วก็เจ้ายาเออเจ้า แอนนา
โดย
แม่
โดยผู้สุดท้ายชื่อแอนนาเนาะ
แม่
เก้าคนท่านผู้ชมเอ้ย
ยังกันเนี่ย
อืม ปัจจุบันนี่เอื้อยเพิ่นก็ อืมเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่นว่าพ่อเพิ่นก็บ่ได้มายามจักเทื่อเนาะ อืมปลากระป๋องปกติมีแม่ใหญ่อยู่นำเนาะ
แม่บางทีมีแม่ใหญ่นำแม่ใหญ่เสีย
แม่ใหญ่ก็เสียชีวิตบางอาทิตย์ก่อนนี่ท่านผู้ชม
กินกิน
อืม กินเด้อแกะกินเด้ออิ่มแล้วก็ปะไว้กินมื้อหน้าแด่ อันนี้ปลาแดกสุกเด้อเอื้อยนั่นเห็นเพิ่นกินปลาแดกดิบท่านผู้ชม
เอาเอาในเรื่องเจ้านี่ลุง
ปลาแดกสุกมาให้เด้อ กินปลาแดกสุกเอาสำบายอืมอ่ะเอื้อยขอบใจอาณาทางผู้ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือเอื้อยมาแด่ขอบใจเพิ่นแด่
ขอบใจเด้อผู้ใจบุญที่มาช่วยเหลือ
โดย
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเด้อ
โดยเออชื่อเอื้อยแก้วเนาะ
โดย
เพิ่นว่าขอบใจเด้อที่ช่วยเหลือขอให้สุขภาพแข็งแรงเพิ่นว่าเออยิ้ม ยิ้มขอบใจเพิ่นแด่ ขอบใจแน่ลูกๆขอบใจผู้ใจบุญแด่
ใจหรอก
ขอบคุณเด้อผู้ใจบุญ
เด้อขอบคุณเด้อเว้าไทยอีก <laughs> ขอบใจเด้ออ่ะขอบใจขอบใจ
เด้อผู้ใจบุญที่มาช่วยเหลือเด้อ
ขอบใจเด้อผู้ใจบุญที่มาช่วยเหลือเพิ่นว่าขอบใจหลายๆ
โอ้แล้วยิ้มยิงบ่ดิมีมีการยิ้ม
เดี๋ยวคันเพิ่น ผู้ใดเพิ่นสิช่วยเหลือการทำเฮียนกะสิมาบอกเอื้อยอีกเทื่อนึงเนาะ
นุ่งอะไรนะเนาะ เลย โดยโดย
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ละ
าย บ๊ายบายเด้อ